ยืดกับพี่หน่อยมามามาโอเค ยืดไหมยืดไหมยืดไหมไม่ยืดเหรอ ไม่ยืดเหรอ โอเค เอ้ยมาแล้ว โอเคโอเคโอ้งั้นเดี๋ยวยืดเพิ่มนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเจอแม่ชมมาแม่เดี๋ยวพายืดกันนิดนึงโอ้ไปนู่นละ โอเค โอ้ป่าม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 าเอออ่ะ โอเค เหลืออีกนิดนึงทุกคน มาสคอตเหรอมาสคอตเหรอโอเค เดี๋ยวยืด upper body นิดนึงทุกคน ก่อนที่จะจบงานวันนี้ค่ะ มา เอียงด้านข้างเลย เออ ยืดหายใจ เปลี่ยนอีกข้างนึงค่ะ อีกข้างหนึ่ง stretch ดีค่ะ หายใจลึกๆ โอเคค่ะไขว้แขนนิดนึงไขว้แขนนิดนึงยืด เออ ปิด ดีค่ะ ดี น้องเกลยืดกัน ยืดกัน อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งโอเค เออ ยืดตีแขนตีแขน โอเคค่ะ ดีมากไขว้ขานิดนึงน้องเกลไขว้ขาหน่อยแล้วก้มไปแตะพื้นไปหน่อย เออ เอาแม้ไม่ยืดหรออ่ะยืดนิดนึงละกัน โอเค ได้ไหมได้ไหมเออ ก้มลงไปดีมาก โอเค อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งยืดยืดยืดลงไปอีกข้างหนึ่งอีกข้างได้ไหมอีกข้างอีกข้าง เออไขว้ขาไขว้ขา เออ ลงไปลงไปลงไป เออ เก่งมาก เก่งมาก โอ้ยดีมาก เก่งมาก เก่งมาก โอเค โอเค สุดท้ายขอยืดคอนิดนึงนะคะ ยืดคอนิดนึงเอียงข้างน้องเกลยืดคอนิดนึง เออ มา ดีมาก อีกข้างหนึ่งค่ะ ดีมาก โอเค จบแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณนักวิ่งทุกท่านนะคะ ต่อไปก็คือ พบเจอกับน้องเกลได้ ทักทายพี่ๆหน่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณโค้ชเวนิสด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เก่งมากค่ะ
เย้
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวพี่ๆเขาหน่อยโอ้ยขอบคุณเต็มเลย
ขอบคุณนะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเล่นเกมกัน
เกลบอกว่าจะเล่นเกมแล้วพี่จะพูดสวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ